ตัวนี้จะเป็นแผงรุ่นนี้นะครับ นี่ ตัวนี้จะเอามาแนะนำเบอร์อะไร R ตัวที่หายากก็คือตัวนี้นะครับ ทุกคนสังเกตให้ดี R ตำแหน่งนี้ ที่ทุกคน ไม่รู้ค่านี่ มันก็จะมีบอกนะครับ หาดูตามในปริ้นเอามาใส่ มันจะเขียนว่า อาร์ ศูนย์แปดสอง ตัวนี้จะอยู่ในตระกูล บอร์ดเขียวนะครับ <coughs> บอร์ด แผงสีเขียว hitachi ป้ายสีเขียว hitachi นะครับ บางคนไม่รู้สังเกตดูดีๆ อันนี้ก็ แนะนำเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่รู้ว่า มันไหม้ไปแล้วอ่ะ มันเป็นเบอร์อะไรก็ให้ดูกันตามนี้ แล้วก็หากันมาใส่ นี่ มันจะอยู่ในแผงบอร์ด hitachi ป้ายเขียว ป้ายเขียว และบอร์ด บอร์ดเหลือง ป้ายเขียว จำไว้นะครับ ส่วนใหญ่ ตรงนี้แนะนำบางคนก็ หายากอยู่ตัวนี้มัน บางครั้งเราเอาค่าต่ำๆมาใส่ไม่ได้นะ มันไหม้ ตัวนี้ก็ บางทีแบบไงอะ ไฟมันมากกว่า ตัวนี้ไฟกาวนะ ไฟกาวสามร้อยเนี่ย มันก็จะเหมือนอาลงกาวเนี่ย เป็นอาชีพอาชั้นอะเนี่ย แล้วมักจะเรียกอาชั้นมันจะเข้ามานี่นะครับเนี่ย ไปหาไฟสามร้อยมันจะเป็นไฟสูง ส่วนใหญ่ เวลาถ้าเราหา เราต้องดูค่าให้สูงหรือว่าค่าเท่านี้ก็ได้ ในตำแหน่ง อาร์ สามสี่สี่ นะครับ นี่ เห็นไหม R ตำแหน่ง R อาร์ สามสี่สี่ ตัวนี้ถ้าตัวนี้ช็อตนะครับ จุดเสียของมันคือ สองตัวนี้จะต้องเสียด้วย นี่ แต่สองตัวนี้ เสียหายากพอสมควรอยู่นะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆศึกษากันดู จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เพื่อนๆ อันนี้ผมทำมาแล้วผมมาแนะนำ เข้าใจนะครับ